Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried.
สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โต๊สโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูตัวตึงน้องใหม่ มาแรงเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้เองนะครับเขาคือ Toyota Yaris Cross Hybrid ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูแบบเจาะลึกเลยนะว่า แต่ละรุ่นมีกี่แบบกี่สีราคาเท่าไหร่มั่งมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างเสร็จแล้วสุดท้ายนะ ถ้ายังดูอย่างไม่เต็มอิ่มนะ ไปดูต่อที่โชว์รูมโตโยต้าธนบุรีทั้ง สิบสาม สาขาหรือไปเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ คือรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี สาม รุ่น มีเริ่มต้นรุ่น Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นพรีเมียมราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อปนะครับราคา Premium luxury แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีกลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสี Spicy Scarlet แล้วก็เป็นสี turquoise สีพิเศษ สีกลุ่มนี้จะเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับถ้าเกิดเป็นสี Metal Stream หลังคาดำอันนี้จะเพิ่ม แปดพัน นะครับแต่ถ้าเป็น สาม สีแรกเมื่อสักครู่ที่กล่าวมาสีขาวมุกสีส้มสี turquoise สีพิเศษแบบนี้สีหลังคาดำนะครับเพิ่ม หมื่นห้าพัน นะครับจากราคาตั้งที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มตลาดของรถเหล่านี้จะเหมาะกับใครได้บ้างจะเหมาะสำหรับคนที่ขยับจากรถเล็กขึ้นมาขยับจากรถกระบะขึ้นมาอยากจะลองมาเล่น เอส ยู วี ดูซิแต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยถ้ารถคันละล้านกว่าบาทเนี่ยเราอาจจะเอื้อมไปไม่ถึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคันนี้จะเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับเป็นรถไฮบริดออกมาใหม่เครื่องใหม่รหัสใหม่นะครับให้ความประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรไปดูกันดีกว่าว่า หนึ่งจุดห้า ไฮบริดนะครับมีดียังไงไปรุ่นท็อปทุกรุ่นนะครับจะมีไฟหน้า แอล อี ดี ให้แบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับเป็น Full แอล อี ดี ทุกดวงนะครับแล้วก็ในรุ่นของตัวท็อปเนี่ยนะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็มีด้านหลังให้ด้วยอีก สอง จุดนะครับกระจังหน้าเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าเป็น piano black แบบนี้นี่คือตำแหน่งของกล้องมองด้านหน้ารถนะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยออกแบบให้เหมือนมีสปอยเลอร์ในตัวนะครับตัดกับสีกัน metallic นะเป็นสีเทาๆออกลมดำๆนะครับให้ความสปอร์ตดูลงตัวนะครับแล้วก็ตัดเข้ากันกับนี่ขอบจมูกด้านบนเห็นไหมเป็นสีเดียวกับด้านล่างนะครับเป็นสี metallic เหมือนกันเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าอันนี้สี turquoise เนี่ยก็คือเป็นสีใหม่เลยนะครับกระจกบังลมหน้า acoustic glass เก็บเสียงทุกรุ่นเพราะฉะนั้นฟังเพลงได้เพราะขึ้นนะครับสัญลักษณ์ เอช อี วี นะครับ Hybrid Electric Vehicle นะครับสัญลักษณ์อันนี้เราเริ่มติดเริ่มเปลี่ยนมาเนี่ยตั้งแต่ตัว Alphard แล้วก็ Vellfire แล้วนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับให้ยางโยโกฮาม่านะครับเป็น Blue Earth นะครับขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า ขอบ สิบแปด นะครับให้ความเกาะถนนเนี่ยดีแล้วก็เป็นยางตระกูลเงียบด้วยนะครับล้อมากับสี two-tone นะครับเป็นสีดำหน้าเงานะครับแบบนี้นะครับยางลายสวยนะดูแล้วน่าจะเกาะถนนน่าจะขับมันนะครับคันนี้ก็มากับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกับรถทั่วๆไปนะครับช่วงล่างด้านหลังจะเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือน Corolla Cross เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งกระจกมองข้างตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวปรับพับเก็บไฟฟ้าสัมพันธ์กับรีโมทนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของตัวกล้องมองด้านข้างนะครับแล้วก็ไฟ welcome light ที่เอาไว้ส่องพื้นนะครับเวลาที่ท่านถือ smart key เดินผ่านตัวรถยามค่ำคืนนะครับจะมองเห็นพื้นได้อย่างชัดเจนว่ามีตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะทีนี้มาดูรอบๆหลังกันก่อน ด้านบนจะมีราวหลังคานะครับ ซึ่งราวหลังคาเนี่ยถ้าติดชุดอ c เซสซอรี่ไปเนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ โลนะครับ แล้วก็หลังคาจะเป็น panoramic roof นะครับ เปิดไม่ได้แต่ว่ามีม่านบังแดดไฟฟ้านะครับ ผมว่าก็ดีแล้วล่ะแบบนี้นะไม่ต้องมานั่งกังวล maintenance ว่าเฮ้ยวันข้างหน้าต้องมานั่งเปลี่ยนขอบยางเลยหรือเปล่า น้ำจะรั่วจะซึมหรือเปล่า สบายใจได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเรารองรับได้ถึง อี ยี่สิบ เติม เก้าสิบเอ็ด ก็ได้ แล้วก็ เก้าสิบห้า อี สิบ อี สิบ เติมได้หมดนะครับ นี่เห็นไหมดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านท้ายเนี่ยอย่างที่เขาบอกเออประตูฝาท้ายเนี่ยเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แล้วก็มี kick sensor kick sensor ไปบริเวณกลางรถตรงนี้นะครับ แต่ว่ารีโมทเนี่ยไม่ได้อยู่กับรถมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ปิดให้นะครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่ามีอะไรบ้าง เบาะหลังพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ ส่วน แล้วก็มีปรับเอนได้นิดนึงเหมือนตัว Corolla Cross นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฉากกั้นแสงนะครับ ตัวนี้ก็มีมีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่ในส่วนของตัวห้องเก็บของด้านท้ายรถ ซึ่งมันจะเป็นหลุมลึกวางของชิ้นใหญ่ ๆ ได้สบายๆนะครับ ด้านขวานี่คือเป็นตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับเก็บของนะครับ เก็บของได้เพื่อเผื่อซ่อนตังเมียได้ แล้วก็ชุดปั๊มลมน้ำยาปะยาง ชุดแม่แรงจะอยู่ฝั่งนู้นด้านใน ตรงนี้เป็นตำแหน่งของตัวกล้องบันทึกด้านหลังมาให้ด้วย ติดมาให้เฉพาะรุ่นท็อป รุ่นเริ่มต้นไม่มี รุ่นกลางพรีเมียมมีเฉพาะด้านหน้า รุ่นท็อปมีหน้าหลังนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ดูดไฟล์มาเก็บในมือถือได้นะครับ อันนี้ปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ล็อกด้วยนะครับ ทางด้านนี้มีตำแหน่งของกล้องมองด้านหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุด อันนี้ให้ทุกคนทายเหมือนรถอะไร เหมือน Lexus เอ็น เอ็กซ์ ครับ ลองดูครับ ใช่ไหม ใช่เลยครับ เพราะผมเคยใช้ Lexus เอ็น เอ็กซ์ อยู่นะครับ เหมือนเป๊ะนะครับ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามนะครับ รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวตกแต่งด้านท้ายด้านล่างนี่ออกแบบเป็นสี gun metallic นะครับ เป็นสีเทาๆนะครับ ซึ่งตัดรายละเอียดกับรถที่เป็นกันชนสีดำแล้วก็รถสี turquoise ตัวหนังสือ emblem เป็นสีโครเมียมนะครับ เข้ากันลงตัวนะครับ ดูสปอร์ตสวยงามมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูที่คนขับกันดีกว่าครับ มาตามผมมาครับ smart key นะครับ มีให้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับ มีที่ประตูคู่หน้าแล้วก็มีที่ประตูฝาท้ายนะครับ แล้วก็ตัว Blind Spot Monitor พร้อม อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีให้ สอง รุ่นบนนะครับ มา มาดูกันดีกว่า ภายในมีอะไรบ้าง แอนแอนแอนด้านนี้คือจะเป็นภายในสี two-tone นะครับ สีเทาดำนะครับ ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะสเปคที่มีขายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ รถที่ใช้สีนี้นะครับ ก็จะมีสีสีขาวมุกกับสีดำแล้วก็มีสี turquoise นะครับ จะเป็นสีนี้ แล้วก็มีตัว scuff plate ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวแพ็กเกจด้านในเป็นเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะจะเป็นแบบ Cuore Modulé เป็นแบบลดลดความร้อนของตัวของตัวเบาะนะครับ แล้วก็เป็นสี two-tone แล้วก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ในส่วนของตัวคนขับนะครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งพาไปนั่งดูข้างในกันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนั่งดูด้านในนะครับ เรามาดูว่านี่การตกแต่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นวัสดุแข็งนะครับ ก็คือให้ความทนทานนะครับทางนี้เป็นวัสดุแบบบุนุ่มนะครับตัดกับสี two-tone นะครับ แล้วก็ตอนนี้โอ้โหแผงสวิตช์เพียบไปหมดเลยนะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่เปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ปิดระบบป้องกันก่อนการชน ปิดการล้อลื่น เปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับ ตั้งเซตลมยางนะครับ อี วี Mode ขับรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ Auto High Beam เปิดไฟสูง auto นะครับ ส่วนระดับไฟหน้าสูงต่ำเราสามารถปรับด้วย manual ได้ ขับขี่ปกติก็ไว้ที่เบอร์ศูนย์นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมันทางด้านนี้นะครับไปเราไปนั่งข้างในเอามาดูนะครับก็พวงมาลัยนะครับปรับสี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงใกล้ไกลได้นะครับ ขึ้นลงใกล้ไกลได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของในส่วนของตัวก้านไฟนะครับ ก้านไฟก็จะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนมีหน้าหลังแต่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ออโต้นะครับพวงมาลัยแพ็กเกจหนังนะหัวเกียร์หัวเกียร์นะครับให้ผิวสัมผัสดีนะ ผมว่ามันก็น้องๆ Corolla Cross เลยแหละ แต่ว่าเราจ่ายถูกกว่ามากนะครับ แล้วก็ดูจากออปชันดูการจานจากบางปุ่มต่างๆ อะไรก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ผมว่างานทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ปุ่มปรับชุดนี้เอาไว้สำหรับปรับหน้าจอเอ่อ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวก Veloz นะครับ แล้วก็จอแสดงผลข้อมูลใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวใส่ insert ให้ดูแล้วก็เพิ่มลดเสียงปุ่มเปิดกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวปรับเพลงปรับช่องนะครับ แล้วก็ตัว Drive Mode Eco Power นะครับ ในส่วนของตัวด้านบนมีอะไรบ้าง แผงบังแดด พร้อมกระจกสองหน้าทั้งสองข้างไม่มีไฟนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ทางนี้เป็นตัวปิดเปิดปิดม่านบังแดดนะครับ แล้วก็ไฟในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอก็ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ คล้ายๆกับ Veloz แต่ว่ามันจะดูสูงกว่านะครับ จะดูสูงกว่านะครับ ห้องแอร์ตรงนี้pattern จะคล้ายๆกัน แต่ว่าดูดีไซน์ตรงนี้จะเหลื่อมออกมามากกว่า ดูดูโอบรับกับมือเรามากกว่านะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ auto ดิจิตอลนะครับ มีปุ่ม booster พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้กรองฝุ่นเวลาที่มีฝุ่นเข้ามาในห้องโดยสารเยอะนะครับ ปุ่มกดสตาร์ททางด้านนี้นะครับ แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี มีเชื่อมต่อ สอง ช่องนะครับ มีเชื่อมกับชาร์จ แล้วก็มีชาร์จอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีไฟเตือนเข็มขัดนิรภัยทางด้านผู้โดยสารไม่ได้ติดนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของตัว Wireless Charge นะครับ Wireless Charge มีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ รุ่น Luxury นะครับ แล้วทางด้านนี้คอนโซลเขาปิดมานะ เพื่อให้มีความรู้สึกว่าผู้ขับขี่เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะวางอุปกรณ์ต่างๆ รางเกียร์เป็นรางตรงครับ เข้าง่ายไม่หลงเกียร์เหมือนกับพวก เอ ที กับ Veloz นะครับ เอ่อ D-Dog นี่ก็ไว้เดินหน้า B ไว้ช่วยเบรกนะครับ แล้วก็มีปุ่มกด Shift Lock ไว้ดึงกดเกียร์ว่างได้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วย แล้วก็ไฮไลท์ทางด้านนี้คือเอาไว้ใส่วางแก้วน้ำได้ วางแก้วกาแฟได้ แก้วเล็กแก้วใหญ่ได้ ถ้าคุณจะใส่แก้วแก้วเล็กคุณก็ดันตรงนี้ลงมาปึ๊ดเหมือนกันมีสองข้างปึ๊ดก็สามารถใส่แก้วเล็กได้นะครับ ทางด้านนี้ใส่เสร็จแล้วก็เอาดึงดึงกลับเก็บนะครับ ช่องเก็บของคอนโซลกลางบุหนังนุ่มนะครับ เย็บด้ายสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่ของได้กระจุกกระจิกได้นะครับ ใส่กุญแจบ้านใส่อะไรได้ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเก๊ะเก็บของทางด้านหน้านะครับ ก็มีมาให้ประมาณนึงไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ยางปูพื้นนี่ก็เป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Yaris Cross นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงเป็นตัว Luxury นะครับ ก็จะมีฝาปิดที่เขียนว่า Pioneer ตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถนะครับ แล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยมาให้เยอะมากครับ ระบบป้องกันล้อล็อกช่วยกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกช่วยควบคุมการทรงตัวของรถขณะเข้าโค้ง ป้องกันล้อลื่นไถลช่วยออกตัวทางลาดชัน หรือแม้กระทั่งไฟเบรกกระพริบฉุกเฉินนะครับ เวลาที่เราเหยียบเบรกฉุกเฉินนะครับ ก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัย หก ใบ รอบๆคันเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองดูว่างานเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเนี้ยบแล้วก็วัสดุนี่ถือว่าสมราคาเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไฮบริดนะแล้วลองหัดใช้นะ ราคาไม่แพงมาก ผมว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นรถที่ใช้เดินทางคนเดียวมาขับมาทำงานก็ได้ ส่งลูกไปโรงเรียนก็ได้ หรือว่าเดินทางไกล สี่ห้า คนระยะใกล้ๆเนี่ยผมว่าสบายครับสบาย ผมว่าทางไกลเนี่ยก็วิ่งสบายๆอ่ะนะครับ เข้ามาดูในผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเวลาเปิดมาเนี่ยคือรู้เลยว่าประตูเนี่ยเปิดได้กว้างแล้วก็บานใหญ่กว่าปกตินะครับ แล้วก็แผงตกแต่งด้านข้างมีวัสดุที่บุทั้งแบบแข็งแบบนุ่มนะครับ มือจับประตูนี่นุ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็มีตกแต่ง piano black กับตัวมือจับประตูที่เป็นโครเมียม แปลกเนาะ scuff plate มีมาให้เฉพาะคู่หน้านะครับ คู่หลังไม่มีนะครับ เข้ามานั่งข้างในเอ้ยสบายอยู่นะ อันนี้นั่งหลังตั้งก็ได้นะครับ หลังตั้งก็ได้ หลังเอนนิดหนึ่งก็ได้ นี่ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เมื่อกี้ผมปรับเอาไว้สำหรับผมขับนะครับ ตรงนี้เหลือประมาณเกือบคืบนะครับ แล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังเนี่ยมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มีในส่วนของช่องแอร์สองช่อง แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดแอร์หลังได้ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี ให้อีก สอง ช่องนะครับ ยางปูพื้นด้านหลังจะเป็นแบบยาวเลยนะครับ เป็นกุ้นขอบขึ้นมาด้านข้างด้วยกันไม่ให้ฝุ่นระเนระนาดออกไปทำให้รถเลอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ มีในส่วนของตัว ISOFIX เอาไว้ยึดเบาะเด็กด้วยนะครับ นี่ครับสองข้างมีให้ สองตัวเลยซ้ายขวานะครับ แล้วก็หลังคา Panoramic Roof ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้ แต่อย่างที่บอกคือมันจะมีม่านบังแดดไฟฟ้านะครับมาช่วยบังแดดได้นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้อารมณ์ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วแต่แล้วว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับไปเราดูขุมพลังกันบ้างดีกว่าครับไปอ่ะเรามาดูขุมพลังรหัสใหม่กันบ้างนะครับ รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแถวแนวขวางนะครับจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้พละกำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับในส่วนของตัวแพ็กเกจก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับมาเป็นลิเธียมแล้ว เพราะว่าเราต้องเน้นในเรื่องของพละกำลังแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความทนทานอะไรต่างๆนะครับ เรามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ในส่วนของการรับประกันเนี่ยแบตเตอรี่เรายังรับประกัน สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางเหมือนเดิมนะครับ ทางนี้ทางผู้ทดสอบผู้ที่เคยไปทดสอบมาทั้งหมดนะครับเคลมไว้ว่าเร็วกว่า Corolla Cross เกือบเกือบหนึ่งวิครับ ซึ่งรถเร็วกว่า หนึ่ง วินี่ถือว่าเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นรถแข่ง drag เนี่ยหนึ่งวิคือคุณได้ใช้เงินมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรถบ้านนะครับที่วิ่งได้เร็วกว่า Corolla Cross ที่เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid ครับ ต้องมาลองครับ แล้วก็รถก็เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างง่ายเหมือนรถ Toyota ทั่วๆไป เข้าศูนย์ Toyota ได้ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพมาเรียนเชิญที่ โตโยต้าธนบุรีได้เลยนะครับ ตัวรถเราจะมีการรับประกัน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่อะไรมาถึงก่อน ระบบเครื่องยนต์กลไกไฮบริดตรงนี้รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกใหญ่รับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ อ่ะ สรุปแคมเปญนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับในส่วนของตัว Corolla Cross นะครับ ถ้าซื้อเงินสดนะครับรับส่วนลด เจ็ดพัน บาทนะครับ หรือถ้าซื้อผ่อนไฟแนนซ์นะครับนำส่วนลดเนี่ยมาหักเป็นส่วนลดดอกเบี้ยได้ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าเราดาว ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปีนะครับ สามารถจัดได้กับ Toyota Leasing แล้วก็ธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับ หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถถามที่ปรึกษาด้านการขายของเราได้นะครับ เอาละครับสำหรับ Yaris Cross นะครับ ชอบกันไหมนะครับสำหรับส่วนตัวผมชอบมากโดยเฉพาะสีนี้นะครับ แล้วก็หลังคาดำนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์โต๊สแล้วก็ทีมงาน Toyota ธนบุรีของเราด้วย ฝาก Toyota Thonburi ไว้ด้วยครับ Toyota Thonburi ของเราเปิดมา สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ มี สิบสาม สาขาทั่วกรุงเทพนะครับ มี สิบสอง ศูนย์บริการ แล้วมีศูนย์คอพ่นสีอีก ห้า แห่งนะครับ รวมไปถึงเรามี Toyota Sure เป็นของตัวเอง เรามีโบรกเกอร์ประกันภัยเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนึกถึงการซื้อรถนะครับคันใหม่ของท่านนะครับ นึกถึงมืออาชีพ Toyota Thonburi ครับ เอาละครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปพบรถรุ่นไหนทำอะไรที่ไหนกับใครอีกนะครับ ก็โปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ
Rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm